คุณควบคุมตัวเองได้รักษาวินัยอย่างเคร่งครัดนะแล้วก็พูดคำไหนกับคำนั้นนะคุณจดไว้ถ้าสมมติว่าคุณทำไม่ได้ถูกไหมก็เอากระดาษมาแล้วก็เขียนในรายการไว้ถ้านอกเหนือรายการคุณไม่ทำอะไรประมาณนั้นนี่คือวิธีการแบบหนึ่งนะคุณลองใช้กับตัวเองดูไหมประมาณนี้นะแล้วถ้าทำได้ตามนั้นถ้าอยู่ในแผนการอยู่ในรายการคุณทำแต่ถ้านอกเหนือจากรายการปั๊บคุณตัดใจว่าไม่ทำเพราะว่าเป้าหมายของคุณสำคัญถ้าคุณเห็นความสำคัญของสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ถูกปะแล้วก็เป้าหมายคุณแม่ง ยิ่งใหญ่มากๆอะไรเงี้ยคุณจะสามารถตัดใจได้คุณลองดูนิสัยของคุณคุณลองดู ความเข้าใจของคุณนะคุณจะเอาอะไรมาเป็นตัวนั้นแล้วถ้าคุณทำฝึกทำบ่อยๆทำซ้ำๆแล้วถ้าคุณควบคุมตัวเองได้คุณรักษาวินัยอย่างเคร่งครัดได้คุณพูดคำไหนคำนั้นได้ถ้าคุณทำได้ครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะมีกำลังขึ้นแล้วครั้งที่2ที่3ก็ง่ายมากเลยคุณแค่มันจะยากตอนครั้งแรกเนี่ยค่ะคุณทำไม่ได้นะแล้วครั้งต่อๆไปมันจะง่ายไม่ใช่แค่วิทยานิพนธ์นะคุณในชีวิตทุกๆอย่างนะคะโดยเฉพาะนิสัยของเราอ่ะเดือนนึงเราจะแก้นิสัย1ครั้งอะไรประมาณนี้นิสัยอะไรนั่นน่ะเราทำบ่อยๆซ้ำๆนะคะ21วัน1เดือนทำซ้ำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้วมันจะเป็นอัตโนมัติทีนี้คุณจะแก้ได้แบบถาวรเลยลองดูนะกฎข้อนี้มีวินัยนะแล้วก็วางแผนไว้ว่างานนี้ต้องเสร็จวันนี้ก็ต้องทำให้เสร็จวันนี้ทำตามแผนที่วางไว้ให้ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ